สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง โพรเท็กซ์ แอน กันอีกเช่นเคยเนาะก็หายไปนานเลยนะกับการ unbox มังงะนั่นเองแล้วก็เราก็ไม่ได้ลงคลิปนานพอสมควรเลยนะก็ต้องขอโทษทุกคนจากใจจริงๆนะเพราะว่าคือด้วยอะไรหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการแกะกันก่อนแล้วกันนะวันนี้มังงะที่เราจะมาแกะเนี่ยก็จะเป็นเรื่องมหาเวทผนึกมารนั่นเองเนาะก็คือเป็นมังงะที่ค่อนข้างดังเลยแล้วเราก็มีความรู้สึกที่จะอยากอ่านในช่วงนี้นะก็โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะฮะโอเคเดี๋ยวเราขอเริ่มแกะกันก่อนนะ โอเคทุกคนอันนี้เราก็สั่งมาจากกลุ่ม Facebook นั่นเองเนาะก็คือทั้งหมดนี่เราซื้อมาประมาณก็ทั้งหมดนี่เราซื้อมาเล่ม8ถึงเล่ม14นะในราคา400รวมส่งนั่นเองก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะเพราะว่าถ้าไปซื้อราคาปกจำนวนเล่ม7เล่มเนี่ยก็จะตกราคาประมาณ560บาทนั่นเองซึ่งมันก็ถูกมากเลยเนาะแล้วแบบรวมส่งด้วยไงก็เลยรีบสั่งเลยเนาะก็ไม่ได้รีบหรอกแต่ว่าก็จองเขาไว้อะไรอย่างนี้เนาะก็โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าก็คือเขาแพ็คดีมากเลยนะทุกคนแบบแพ็คดูเรียบร้อยมากเลยนะโอเคประมาณนี้ก็จะมีเขียนว่า thank you ตรงนี้ด้วยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า โอ้โหทุกคนโอ้โหอันนี้ขอชื่นชมเขาจริงๆนะทุกคนก็คือแบบโอ้โหดูดิเขาแบบใช้ถุงซิปล็อกขนาดแบบใหญ่เนาะแล้วก็แบบเหมือนมาแพ็คมารวมกันให้เลยโหคือแบบดีมากเลยนะทุกคนต้องขอบคุณจริงๆก็แพ็คมาค่อนข้างดีเลยนะทุกคนนี่ถือว่าสวยงามเลยเหมือนแบบแพ็คเซ็ตลดราคาอะไรอย่างนี้เนาะโอเคเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่าครับ โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนกว่าจะแกะได้ก็ลำบากนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะโอเคทุกคนก็คือเราเมื่อกี้เราเผลอไปแกะให้มันมีตำหนินิดนึงก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกันเนาะโอเค ก็นี่ก็จะเป็นเล่มที่8ถึงเล่มที่14นั่นเองก็ต้องบอกกันเลยนะว่าเราเคยซื้อเล่มที่8มาแล้วเราก็ขายไปแล้วนะเพราะว่าคือด้วยความที่ตอนนั้นเราไม่มีอารมณ์อ่านแล้วแบบคือไม่รู้จะอ่านอะไรขี้เกียจนั่นแหละก็เลยขายไปเนาะแต่ว่าตอนนี้น่าจะอ่านแล้วแหละเพราะว่ามันมีครบแล้วจริงๆมันมีเล่ม15กับ16อีกแต่ว่าเดี๋ยวค่อยซื้อที่หลังเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่าก็สภาพก็ดีนะทุกคนเพราะเขาถ่ายสภาพมาให้เราดูก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อก่อนนะก็นั่นแหละโอเคนี่ก็จะเป็นเล่มที่14ก็เป็นเล่มเป็นปกสุคุนะนั่นเองเนาะแล้วก็เขาห่อปกมาให้ด้วยนะก็นั่นแหละก็ไม่เป็นไรนะเราก็ถือว่ามันก็ดูสวยดีนะนั่นแหละก็จะไม่ถอดออกหรอกเพราะว่ามันดูสวยนั่นแหละก็โอเคประมาณนี้แต่ว่าอยากเห็นปกในนั่นแหละเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ปกแต่ละเล่มกันดีกว่านะคะก็คือเราชอบปกมากเลยนะเรื่องนี้คือปกมันค่อนข้างสวยเลยเนาะโอเคเรามาเริ่มกันที่ปกเล่มที่8นั่นเองก็จะเป็นเล่มที่ต่อจากอนิเมะซีซั่น1นั่นเองเนาะก็จะเป็นปกของเหมือนจะเป็นพ่อของเมงูมินะก็นั่นแหละโอเคก็ไม่รู้ชื่อนะจำไม่ได้เนาะโอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกโทนั่นเองเนาะนั่นแหละ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นร่างแบบว่าไม่ spoil ดีกว่านั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีรอยเย็บอะนั่นแหละก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งเนาะนั่นแหละ ไม่รู้เราพูดถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าเราไปเห็นในกลุ่มมากลุ่มมหาเวทผนึกมารนะนั่นแหละคนนี้ก็เหมือนจะเป็นคนที่อยู่ในโรงเรียนอะไรวะเกียวโตหรือโตเกียวเราจำไม่ได้ทุกคนคือเราดูอนิเมะเรื่องนี้มาค่อนข้างนานแล้วนะแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่เหมือนต่อสู้กับ โรงเรียนพระเอกอะในตอนแบบ ท้ายๆของเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะก็นั่นแหละโอเคประมาณกลางๆเรื่องอะนั่นแหละแล้วตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวหุ่นยนต์นะไอหุ่นยนต์ตัวเนี้ยนะก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือน เป็นหน้ากากที่อาจารย์เขาใส่นะอาจารย์ที่เขียนเรื่องนี้นะเหมือนเขาใส่เวลาไปสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้เนาะก็คือเราก็ไม่ได้รู้ลึกเรื่องนี้เท่าไหร่นะเราจะเอาเท่าที่เราเข้าใจเนาะอาจจะผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับก็โอเคก็ประมาณนี้เนาะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเขานั่นเองแบบตอนถอดหน้ากากแล้วอะไรอย่างนี้ก็แล้วก็รู้ story ของคนนี้มานิดๆหน่อยๆเนาะโอเคก็ประมาณนี้ต่อมาเล่มที่11เป็นปกคนที่เราค่อนข้างชอบเลยนะก็จะเป็นนานามินั่นเองนะมันเรียกว่านานามิหรือนานามินก็ได้นะนั่นแหละก็โอเคซึ่งเราขอเรียกว่านานามิแล้วกันนะก็คือเป็นตัวที่เราชอบมากเลยนะเพราะว่าเท่แต่ว่า ไม่พูดแล้วกันนะ <laughs> โอเคก็นั่นแหละก็คือเราก็รู้ spoil บางอย่างแล้วนะที่มันแบบสำคัญอะไรอย่างนี้เนาะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูปกในแต่ละเล่มดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะเพราะมันน่าจะใช้เวลานานโอเคส่วนคนนี้ก็เราจำชื่อไม่ได้นะชื่อเมย์หรือเปล่านะถ้าเราจำไม่ผิดนะก็ถ้าผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะเป็นตัวที่เหมือนจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรหน้าเงินเนาะเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรโกโจก็จะชอบให้เงินนะอะไรอย่างนี้ก็นั่นแหละโอเคประมาณนี้ก็จะเป็นผู้หญิงเนาะก็ปกก็จะแบบค่อนข้าง18บวกนิดนึงนะแต่ว่าก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะโอเคต่อมาเล่มที่13อันนี้ไม่รู้เลยนะว่าใครดูไม่ออกจริงนะทุกคนเพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันยังไม่โผล่มาจากอนิเมะหรือว่าเราจำหน้าไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าคือบางทีลายเส้นมังงะกับอนิเมะมันก็อาจจะไม่เหมือนกันไงโอเคก็ประมาณนี้หลังจากเล่มที่โอเคเหมือนเล่มที่11ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นอุบัติการณ์ชิบูย่านั่นเองเนาะก็เป็นภาคที่เราชอบนะก็เพราะว่ามันน่าจะแบบสนุกแล้วก็เป็นภาคที่สูญเสียค่อนข้างเยอะเลยเนาะนั่นแหละก็เราก็จะรออ่านเลยเนาะโอเคส่วนเล่มที่14นี่ก็จะเป็นสุคุนะนั่นเองเนาะนี่ก็โคตรเท่เลยนะทุกคนปกมันเป็นแบบสีม่วงๆชมพูอะไรอย่างนี้เนาะก็นี่ก็เท่มากเลยนะทุกคนโอเคก็เป็นอุบัติการณ์ชิบูย่าความถูกผิดก็จะเป็นชื่อตอนแต่ละตอนเนาะจากนี้เราจะเร่งความเร็วแล้วนะเพราะว่าเราจะเปิดปกในดูเนาะก็ทุกคนอาจจะไม่ได้อยากดูอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวเร่งความเร็วแล้วกันนะโอเค โอเคหมดไปแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราขอคุยเรื่องนี้นิดนึงก็คือ อาจารย์ท่านที่แต่งเรื่องนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้เปิดเผยหน้าเหมือนกับเรื่องไฮคิวนะก็อาจารย์ท่านนั้นก็เขาก็ไม่ได้เปิดเผยหน้าเหมือนกันเนาะอาจารย์ที่เขียนไฮคิวนั่นแหละก็อาจารย์ท่านนี้ก็เหมือนกันเนาะก็คือเขาชื่ออะไรเกะเกะป่ะถ้าเราจำไม่ผิดเนาะน่าจะอ่านอย่างนี้เนาะเกะเกะโอเคก็เขาก็ไม่ได้เปิดเผยหน้าแต่อย่างใดเนาะโอเคก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วก็คือเรื่องนี้เนี่ยสยามอินเตอร์เนี่ยเห็นหลายๆคนบอกว่าเขาแปลงงมากเลยนะก็นั่นแหละเราก็เลยต้องแบบลองอ่านดูจริงๆเราก็เคยอ่านเล่ม8มาแล้วแหละก็อ่านไปได้นิดเดียวนะก็ถือว่างงอยู่นะเพราะว่าคือเดิมทีตั้งแต่อนิเมะนี่เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะดูแค่ฉากต่อสู้เพราะว่าฉากต่อสู้แม่งมันมากเลยนะก็แต่ว่าพวกฉากที่มันแบบอธิบายพลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็งงแดกไปเลยนะเพราะว่าคือเราแบบไม่ค่อยเข้าใจเรื่องอะไรพวกนี้นั่นแหละก็ชอบเรื่องที่มันแบบอธิบายพลังแบบง่ายๆมากกว่าเนาะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะลองเสพแต่ฉากต่อสู้เอาแล้วกันเนาะก็อาจจะมีแบบเราก็อ่านไปเรื่อยๆนั่นแหละตรงไหนไม่เข้าใจเราก็ข้ามมันไปเนาะโอเคประมาณนี้ก็แต่ว่าเราก็ต้องลองมาอ่านดูเนาะแล้วก็รูปเล่มก็ถือว่าดีเลยนะถึงมันจะบางไปหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้แย่อะไรเนาะคือกระดาษอะดีมากเลยนะก็คือมัน reprint เนาะเพราะว่ากระดาษมันแบบเขาเรียกอะไรกระดาษแบบเก่ามันจะเป็นกระดาษบูฟเนาะแล้วก็ตอนนั้นมันขาดตลาดก็เลย reprint เนาะอันนี้จะเป็นกระดาษ Smooth Bright ก็คือจะลื่นมากเลยนะทุกคนก็ประมาณนี้โอเคหลังจากนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับช่องของเราแล้วนะก็โอเคก็คือตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะก็ตอนนี้ก็ถ้านับไม่รวมคลิปนี้ก็เราหายไปประมาณ7วันแล้วนะก็ขอโทษทุกคนด้วยจริงๆเนาะก็เหตุผลที่เราหายไปหลักๆเลยก็จะมีอยู่ 2-3 เหตุผลนะก็อย่างแรกเลยนะเมื่อประมาณ5วันที่ผ่านมาเนี่ยเราไปอยู่อีกบ้านนึงแล้วเราแบบ เอามังงะไปแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปเยอะก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเนาะแล้วเราก็ไม่ได้สั่งของอะไรมาด้วยเนาะก็เลยไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเนาะส่วนอีกเหตุผลนึงเนี่ยก็จะเป็นช่วงนี้ก็เปิดเทอมแล้วเนาะเราก็เรียนเนาะส่วนเหตุผลต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการความขี้เกียจของเราแล้วเราก็ติดเกมด้วยนะก็นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ก็จะพยายามกลับมาลงคลิปแล้วนะก็คือเราไม่ค่อยได้สั่งของก็เพราะว่าคือตอนนี้ก็ไม่ได้มีหนังสืออะไรที่สนใจอะไรขนาดนั้นเนาะก็อาจจะเป็นเรื่องนี้แหละที่สนใจแล้วก็ จริงๆเรามีแผนว่าจะเก็บเรื่อง จากกันแล้วก็เรื่องขังดวลแข่งนะนั่นแหละก็จะเป็น2เรื่องที่เราคิดว่าเราจะเก็บเนาะเพราะว่ามันดูน่าสนุกดีมันดูเป็นแบบบูบูอะไรอย่างนี้เนาะจากกันนี่เราอยากอ่านมากเลยนะทุกคนก็โอเคว่าจะสั่งอยู่ว่าจะสั่งไปแบบพร้อมสยามอินเตอร์พร้อมกับแบบพวกของลิขสิทธิ์ใหม่อย่างเรื่องที่ LC มาใหม่นะก็อย่างเรื่องอลิสอะไรสักอย่างนี่แหละเราจำชื่อไม่ได้คือชื่อมันคล้ายๆกับเรื่องอลิสในแดนมรณะนะก็คือเรื่องนั้นอะเราไปดูใน Netflix มาแล้วคือแบบโคตรสนุกเลยนะทุกคนเป็นหนังอะเป็นซีรีส์ก็เราว่าสำหรับเรานะความคิดเห็นส่วนตัวก็คือเราคิดว่ามันสนุกกว่า Squid Game อีกนะนั่นแหละคือมันสนุกจริงๆนะก็ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูกันได้ก็ว่าจะตามเก็บมังงะเรื่องนั้นด้วยนะแต่ว่าเขาบอกว่ามังงะกับอนิเมะเอ้ยไม่ใช่ดิมังงะกับซีรีส์คนแสดงมันไม่เหมือนกันก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีเนาะโอเคแล้วก็ ไอเรื่องนั้นนะนั่นแหละเราก็จะเก็บอยู่นะก็ต้องดูอีกทีก็น่าจะเก็บแหละก็ว่าจะสั่งเร็วๆนี้นี่แหละโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคคลิปนี้ก็ถือว่าพูดคุยหลายๆอย่างเนาะก็น่าจะยาวพอสมควรแล้วเนาะก็เอาหน้าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะโอเคบ๊ายบาย